เมื่อสภาพอากาศก็เป็นอย่างนี้โควิดก็ยังมีอยู่จิตตกกันไปพอสมควร เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยมีภารกิจที่จะทำอะไรที่ดีต่อใจค่ะ จะไปตระเวนกิน Boba ในซานฟรานซิสโกนะคะ ตามมาเลยจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รินเรื่อยเปื่อยในวันนี้นะคะ ดิฉันก็มาเปิดคลิปกันตรงนี้เลยค่ะ วันนี้มาที่ Alamo Square นะคะในซานฟรานซิสโกค่ะคุณ คืออย่างนี้ค่ะจะเล่าให้ฟังเมาส์มอยให้ฟัง ถ้าเกิดว่ามีใครติดตามข่าวนะคะ คงจะทราบดีว่าเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ในซานฟรานเนี่ยอากาศค่อนข้างแย่มากเลย เพราะว่าตื่นมาทุกคนตอนเช้านะคะ ท้องฟ้านี่เป็นสีส้มเลยค่ะ ก็คือว่าควันที่มาจากไฟป่าในแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะคะ มันเยอะมากถึงขนาดที่ว่าควันเนี่ยมันมารวมตัวกันอยู่ แล้วก็ทำให้แสงอาทิตย์เนี่ยไม่สามารถส่องผ่านเข้ามาได้เลยค่ะคุณ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นวันที่โหดมากพอสมควรสำหรับคนที่อยู่ในซานฟรานนะคะ แล้วก็ในเบย์แอเรียด้วยนะคะ ตอนนี้คือเวลาประมาณ 9 โมงเช้าค่ะ ดูสภาพอากาศสิคะ ท้องฟ้าขมุกขมัวเลยนะคะ ยังเป็นควันเต็มไปหมดเลยค่ะ 9 โมงเช้าค่ะคุณตอนนี้ สภาพเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้ 9 โมงเช้า ซานฟรานซิสโกนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ อากาศดีขึ้นท้องฟ้าไม่ปิดเหมือนวันนั้นนะคะ ไม่น่ากลัวเหมือนวันนั้น แต่ว่าเท่าที่คุณผู้ชมพอจะเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็ยังมีความขมุกขมัวอยู่ก็คือในท้องฟ้าเนี่ยก็จะไม่แน่ใจว่าเป็นหมอกหรือเป็นควันนะคะ เมื่อสภาพอากาศก็เป็นอย่างนี้ค่ะ โควิดก็ยังมีอยู่นะคะ ก็เลยทำให้สภาพจิตใจก็ค่อนข้างแย่จิตตกกันไปพอสมควร วันนี้ดิฉันก็เลยคิดว่ากิจกรรมที่ดีต่อใจนะคะ ก็คือจะไปตระเวนกิน Boba ค่ะคุณ เอาร้านที่ดังๆในซานฟรานซิสโกกันละกันนะคะ เดี๋ยวลองมาตามไปดูค่ะว่าเราจะไปเริ่มต้นกันที่ร้านไหนของวันนี้นะคะ ตามมาเลยจ้า เอาละค่ะจากตรงนี้นะคะ จุดแรกที่ดิฉันคิดว่าจะไปชิม Boba ในวันนี้นะคะ ก็คือร้านที่ชื่อว่า Boba Guys ค่ะ Boba Guys นี่นะคะ ตอนแรกนางก็ประสบปัญหากับพิษโควิดเหมือนกันค่ะคุณ ถึงขนาดจะต้องปิดตัวเลยละค่ะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยเป็นร้านที่ขายดีมากเลยนะคะ เวลาไปทีไรนะคะ ก็จะต่อคิวยาวมากแล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้นางได้กลับฟื้นคืนชีพมาแล้วค่ะ แต่นางบอกว่านางจะทำเป็นเฉพาะ Express สั่งออนไลน์แล้วก็ไปรับเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดิฉันจะต้องทำตอนนี้ก่อนที่จะเดินไปถึงร้าน Boba Guys ก็คือดิฉันจะต้องสั่งทางมือถือแล้วก็ค่อยไปรับนะคะ นางก็จะบอกเวลาไว้เรียบร้อยว่าไปรับได้เวลากี่โมงนะคะ ระหว่างที่ดิฉันกำลังเดินอยู่เนี่ยนะคะ ก็เห็นว่ามีผู้คนออกมายังคงออกมาเดินกันอยู่ค่ะ ไม่ถึงขนาดว่าเป็นเมืองเงียบซะทีเดียวนะคะ ทุกคนก็จะต้องใส่หน้ากากกันค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่ใส่หน้ากากเฉพาะโควิดแล้วนะคะ <laughs> ต้องใส่หน้ากากเพราะว่ามี PM 2.5 ด้วยค่ะ เอาละค่ะดิฉันก็เดินทางมาถึงร้านแรกของเราในวันนี้นะคะ คือ Boba Guys ค่ะ แล้วดิฉันก็ได้ข้อความทางมือถือแล้วนะคะว่า Boba เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะรับ Boba ของเรายังไงนะคะ Thank you. Thank you, you too. เรียบร้อยค่ะได้แล้วนะคะ ไปกันเลย เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ภารกิจดีต่อใจอันดับที่ 1 นะคะ ร้าน Boba ของเราในวันนี้ Boba Guys ซื้อสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะลองชิมเลยนะคะ ชีวิตในช่วงโควิดนะคะ แล้วแถมยังไปเดินไฟป่าก็จะลำบากนิดนึงนะคะ สตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้คนนิดนึงให้ Boba เห็นไหมความ Boba ความ Boba มันลอยมาแล้วนี่ใช่เลยค่ะ แซ่บเด้อร้านนี้เขาดังอยู่แล้วค่ะไม่ต้องพูดมาก มันชื่นใจมันชื่นใจ แซ่บเอาละค่ะที่แรกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไม่ได้ครึ่งกระเพาะแน่นอน Boba เจ้าแรกของเรา Boba Guys เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะลองไปอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี้นะคะ เจ้านี้ก็ดังอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกันนี้ดิฉันก็เดินผ่านร้านรวงต่างๆนะคะ อันนี้เป็นร้านไอติมชื่อดัง ร้านรวงต่างๆนะคะ ใน Hayes Valley วันนี้ ก็ดูบรรยากาศไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะ เดินมาเพียงนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านที่กำลังจะมาร้านที่ 2 แล้วค่ะ ชื่อร้านว่า Urban Ritual นะคะ ร้านนี้นางก็ดังอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูวิธีการสั่งกันเลยค่ะ สั่งออนไลน์เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอนะคะ อยู่หน้าร้านค่ะ แล้วก็ถ้าได้ข้อความว่าเสร็จเมื่อไหร่ดิฉันก็เดินเข้าไปรับว่างั้นเถอะ คิวไม่เยอะเท่าไหร่นะ เท่าที่ดูก็ยังชั่วน่ะนึกว่าคิวจะยาวกว่านี้นะคะ ที่ดิฉันสั่งนะคะ เมื่อกี้ดิฉันก็สั่ง crème brûlée ค่ะโอ้เก๋ๆอันนี้ดีต่อใจแน่นอน หวานเจี๊ยบแน่นอน น้ำตาลขึ้น ชัวร์แต่มันก็จะทำให้เรามีความสุขถูกไหมคะ <laughs> เอาละค่ะ เขาบอกว่าพร้อมที่จะ pick up ได้แล้ว ดิฉันก็จะเข้าไปดูค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ นี่มีชื่อของดิฉันอยู่ Thank you.
เดินไปเดินมาได้เจอบ้านหน้าตาแปลกๆนะคะ ก็มายืนถ่ายกับเขาซะหน่อย หน้าตาแปลกดีค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ซ้ำใครค่ะคุณ ตอนนี้ก็คือดิฉันก็จะต้องเดินหาที่กินค่ะ <laughs> เดี๋ยวกะว่าจะกลับเข้าไปในสวน Alamo Square เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปนั่งกินอันนี้นะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาแล้วค่ะ Boba เจ้าที่ 2 ของเรากับภารกิจดีต่อใจค่ะ นี่คือ crème brûlée Boba นะคะ อันนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นแบบครีมๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะหวานขนาดไหนนะคะอ๋อลืมบอกไป นางมีแถมน้ำตาลด้วยเด้ออันนี้เป็นน้ำตาลค่ะ raw sugar เอาไว้โรยหน้า crème brûlée เนาะก็ต้องมีโรยหน้าน้ำตาลลดค่ะคุณอะไปค่ะไป ได้เวลาชิม crème brûlée จาก Urban Ritual แล้วนะคะ อร่อยบอกเลย อร่อยค่ะ เหมือนนางแบบมีความครีมความอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ เนี่ยเหมือนมีเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแบบเจ้าตัว Boba ก็นิ่มมากเลย แล้วก็ไม่หวานมากนะคะ แปลกมากเลย ตอนแรกนึกว่าได้ชื่อว่า crème brûlée นี้จะหวานนะคะ ปรากฏว่าไม่หวานเท่าไหร่ค่ะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ โอ้โห กินใกล้จะหมดแล้วค่ะ แต่ว่าพอใกล้จะหมดเนี่ยมันจะได้ความแบบว่า มันจะมีน้ำตาลกรอบๆใช่ไหมคะที่ไว้โรยเมื่อสักครู่นี้น้ำตาลมันก็จมลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็เหมือนน่าจะเป็นแบบครีมอ่ะเป็นครีมครีมอะนะคะ อร่อยมากเลย เสร็จไป2แล้วค่ะ ดิฉันคิดว่าในพื้นที่ท้องของดิฉันนี่น่าจะได้อีกสักหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น Boba ที่สุดท้ายสำหรับภารกิจดีต่อใจดิฉันจะเป็นที่ไหนต้องคอยติดตามเลยนะคะคุณชีวิตนี้ไม่เคยกิน Boba ติดกันขนาดนี้ แต่สะใจค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันก็ดันด้นมาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เป็นที่ที่ 3 ของวันนี้ชื่อว่า Tea Hut ค่ะเท่าที่ไป 3 ที่นะร้านนี้คนเยอะสุดคุณ มายืนรอกันสุดฤทธิ์หน้าร้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือนางไม่มีแอปออนไลน์คุณต้องไปสั่งในร้านเอานะคะ เดี๋ยวก็ดูเอานะคะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงค่ะคุณกับร้านที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ Tea Hut ค่ะ เอาละค่ะคุณคะตอนนี้ดิฉันก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นางแนะนำให้สั่งเป็นแบบว่า passion fruit pineapple อะไรอย่างงี้เก๋ๆนะคะ ลองดูค่ะ เดี๋ยวจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ดิฉันก็นั่งรออยู่หน้าร้านนะคะ รอนิดนึง เดี๋ยวก็จะได้ชิมแล้วค่ะ 80 Yes, thank you.
มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะสำหรับภารกิจดีต่อใจนะคะ Boba ร้านที่ 3 ของเราก็คือร้าน Tea Hut นี่เองค่ะ ส่วนเมนูวันนี้ดิฉันสั่งเป็น Passion Fruit Pineapple Tea นะคะ แล้วก็ให้นาง add Grass Jelly ด้วยก็คือเฉาก๊วยนะคะ ก็จะมี Boba มีเฉาก๊วย แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็จะมีพวกสับปะรดอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็น่าจะสดชื่นเพราะว่าดิฉันกินหนักมาแล้ว 2 ถ้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า ผลไม้ผลไม้เบาๆ สบายๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เอาจริงๆนะสามร้านเนี่ยดิฉันชอบแก้วร้านนี้ที่สุดเลยเพราะว่าเหมือนนางเป็นพลาสติกแข็งๆ แล้วฝาเนี่ยนางมีการลงทุนนะคุณเนี่ยแล้วก็มีฝาเปิดตรงเนี้ยค่ะ ง่ายๆสวยๆชิมเลยดีกว่า เปรี้ยวสมใจค่ะ มีความเปรี้ยวหวานของ passion fruit นะคะ แล้วก็ สับปะรดด้วยนะ มีสับปะรดเป็นชิ้นๆด้วยในเนี้ย แล้วก็ Boba เองก็อร่อย กรุบๆ ถูกใจใช่เลยค่ะอันนี้รอด <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ รินเรื่อยเปื่อยอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ยาวนะ เพราะว่าเป็นภารกิจน่ารักน่ารักนะคะ ภารกิจไฟไหม้ที่ดิฉันเพิ่งนึกได้เมื่อเช้าว่าน่าจะลองทำดูเนื่องจากว่าก็แอบจิตตกกันอยู่หลายวันอยู่นะคะ ในตัวซานฟรานซิสโกเองเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ที่นี่ก็อย่าเพิ่งติงนะคะว่าดิฉันไปแค่ 3 ที่เองหรอ ยังมีที่ดังๆอีกหลายที่ค่ะ Boba ที่นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไม่แพ้เมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็กินแล้วสดชื่นดีต่อใจนะคะ คุณผู้ชมคงสังเกตได้ว่าปลายคลิปเนี่ยดิฉันค่อนข้างดีดพอสมควรตอนต้นคลิปเนี่ยจะดูหงอยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือผลของ Boba Tea ในวันนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าภารกิจของดิฉันวันนี้สำเร็จค่ะคุณ ขอบคุณสำหรับการติดตามรินเรื่อยเปื่อยนะคะ ทาง Thai Taryn ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ พบกันได้ใหม่กับรินเรื่อยเปื่อยในสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์นี้ดิฉันขอลาไปก่อน แล้วก็จะกินไอ้นี่ให้หมด แล้วก็จะเดินกลับบ้านไปนอนกอดเครื่องฟอกอากาศแล้วค่ะคุณ <laughs> บ๊ายบายค่ะ